สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับมาที่วัดบูรพารามมากราบนมัสการหลวงพี่โต้งค่ะ มาถามตัวเลขแนวทางจากหลวงพี่โต้ง ได้ยินว่าน้องอ้อ มา เมื่อเช้านี้เนาะค่ะว่าน้องอ้อ ปูมาประทับร่างน้องอ้อบอกตัวเลขตัวใดแน่กลับไปฟัง หลวงพี่โต้ง สิเว้าให้ฟังค่ะว่า ปูเพิ่นมาเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เอา เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ ใกล้มือแล้วเนาะ
ครับกับเมื่อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ
แม่นถ้าบ่มานี่ถ้าบ่มาเอาคลิปเอาหยังอาจจะพลาด
ครับถือว่าพลาดโอกาสครับ
โอกาสดีๆพลาดเรื่องเล่าที่ว่าลูกกำลังจะเว้าให้ฟังนี่ฟัง
ครับครับ
เพราะว่าตัวเลขที่ว่าลูกได้มาใหม่นี่บ่แม่นว่าตัวเลขลูกเฮ็ดขันน้ำมนต์หรือเป็นตัวเลขฝัน
เพราะว่า
แต่เป็นตัวเลขที่ว่า พอตาทิพย์ปู่ตาทิพย์ เอ่อเราเทียมโยมน้องอ้อ <coughs> หมู่บ้านนี่มาหมู่บ้าน
ขึ้นมาเมื่อวานนี่สิครับ
ครับมาหมู่บ้านงวดเมื่อกี้ก็สามตัวเข้าสามตัว
โอ้งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มาเอา
แม่นมาแต่ลูกบ่ได้อยู่ลูกไปเพิ่นมาช่วงช่วงจะเพ่นพอดี ลูกไปกิจนิมนต์ในบ้าน
โอ้โหไป
ก็เลยบ่ได้พอกันแต่
ครับไปสันของในบ้าน
เอ่อปู่กระเทียมแล้วก็ ปู่ควานขอเอาก็ได้เพิ่นก็เขียนให้สามตัวแค่นั้นสามตัวก็เข้าสามตัวเลย
เขาทั้งสามตัวเลยตีมุ้ย
แม่น เข้าสามตัววันเมื่อกี้ลูกก็บ่รู้เรื่องคือกัน
ครับ
เพราะว่าบ่ได้คุยกันบ่เห็นกันนะเพิ่งมา
บ่เห็นกับเพิ่นโดดแล้วตีครับ
แม่นเพิ่งเพิ่งมาถามกันเมื่อวาน
อืม
แล้วพูดถึงว่าตัวเลขงวดนี้ เราว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาจะเฮ็ดจะสร้างแล้ว
โอ้เพิ่นอันเพิ่นมาพานหนองอ่อนตีครับ
แม่นบอกว่าท่านน้องออก
แต่ผู้เพิ่นบอกว่าถึงเวลาแล้วตี
ถึงเวลาของลูกแล้วว่าท่าน
ครับ โอ้ยสาธุขอให้ถึงเวลาเนาะให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
ถึงเวลาก็ หลายๆอย่างที่ลูกเฮ็ดไว้นั่นได้อีดีก็สิได้โอ้
ครับ
เรื่องเหลืองเหลืองแท้
ครับวัดว่าเฮาก็สิได้
แม่น
คงเฮียงเนาะ เสียดายจังหวัดที่ผ่านมา
แม่นลูกก็บ่รู้คือกันแต่ได้สามตัวน่ะโอ้
โอ้น้องอ้อเพิ่นมาเว้าให้ฟังมันบ่จ้ะ
แม่นเนาะฟังเราตัวเลขกันเอาตัวเลขมายืนยันว่าตัวเลขที่ว่าได้มือปูเขียนให้
โอ้ลายมือที่เพิ่นเขียนติครับ
ของงวดเมื่อกี้
โอ้
ที่ว่านั่นปูเทียมเราปูจะเขียนให้เหมือนเหมือนตัวเลขอยู่นี่
เพราะว่าขันปูมาเทียมน้องอ้อยย่ามใดนี่ ปูสิเขียนให้ตลอด
แม่นเขียนเขียนตัวเลข
เขียนตัวเลขให้
แต่ ตัวเลขที่ว่าจะบ่ค่อยคือคือจังตัวเลขสมัยทุกมื้อนี้
เนี่ย
แค่ว่าตัวเลขสมัยเก่าตัวเลขขอม ถ้าอยากลูกก็ไปจะจากลูกไปเปิดเบิ่งใน Google หรือ YouTube ก็ได้พอตัวเลขของตัวนี้
โอ้เลขโบราณนี่ติครับ
แม่นมันจะเขียนคล้ายๆกันล่ะ
อืม
ในตัวเลขคอมไปเบิ่ง
ครับแม่น
บาดนี้สิตีว่าตัวใดเนาะนี่
ที่ลูก ที่ลูกว่านั่น ในนั่นลูกว่าเก้าแปดเก้าแปดกับเก้าหก นั่น
อันนี้เป็นเลขสองตัวแต่เลขสามตัวก็มีมัน
อืม สามสามตัวนี่ชัดชัดเลยพอสามตัวชัด
แต่ว่า สามตัวเพิ่นเขียนให้ชัดเจนเลยทีครับ
แม่นชัดแบบบ่ได้เบิ่งยากจังซี่ ตัวเลขตัวใดก็เป็นตัวนั้นเลย
ครับ
บ่บ่ได้เบิ่งยากจังซี่ นั่น ไว้ว่านั่นที่ว่าลูกยังคือว่าแปดเตี้ยเพราะว่านั่นตัวเลขงวดเมื่อกี้นี่เราก็เขียนแบบนี้เงื่อน ที่ว่าเบิ่งเบิ่ง
เอาไปเทียบกันแล้วนะครับ
แม่นเทียบกับตัวเลขของงวดเมื่อกี้แปดกับหก
ครับ
เอ่อหกจะบ่เป็นแบบนี้ และแปดจะเป็นแบบนี้เลยงวดเมื่อกี้ ลูกถึงว่าแปด
แต่ว่าตัวนี้ตีตี
แม่นตัวนี้กันว่าหาก็ได้ เก้าก็ได้นะพ่อ
ครับ
ส่วนหารมุ้ยหางเนาะ เก้ากับหัวนะลูกคิดว่าอย่างนี้เก้ากับหัวแปดเก้าเก้าแปด
แต่ว่ากันเบิ่งทั้งนี้เป็นเก้าดีเนาะ
แม่น
แต่ว่า ปูเพิ่นสิเขียนทั้งนี้ให้ก่อน
ปึ๊บแม่นปูปูมันเขียนนั่นตัวหน้าก่อน แต่เขียนแปดก้อนน่ะลูกก็สิกลับหัวอยู่เอ้ยเขียนตัวหลังก้อนลูกก็สิกลับหัวอยู่อันนี้เพิ่นเขียนตัวหน้าก่อน
แม่น เขียนตัวหน้าก่อน
ก็ก็ต้องเบิ่งกันตัวหน้า
ตัวใดเนาะปู
เป็นห้าก็ได้เป็นเก้าก็ได้เนาะ
ครับ
ตัวนั้น
เป็นหาก็ได้เป็นเก้าก็ได้
อาจจะเป็นห้า ห้าแปด
เป็น
นี่ลูกเหมือนมักเก้า เก้าแปดนี่นะเก้าเก้าเก้าแปด เก้าแปดเก้าหกนี่ลูกมักอยู่
เก้าแปดเก้าหกสิ
แต่ว่าที่มักมักคักๆนี่แปดเจ็ด เอ่อที่ลูกเอ่อให้ไปก็มีอยู่เนาะพ่อ
ครับ
นั่นแหละ เจ้าบันพอเราก็มาให้ อีก มาให้อีกตัวหนึ่งแปดเจ็ดนี่พร้อมตามตัว แล้วก็ไว้ว่าเก้าแปดมันก็มีนั่น
ครับ
ที่ว่าในเลขคำนวณที่ว่าลูกลูกฝันเลขฝันที่ว่าไป เก้าแปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ครับไปไปมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเพราะมันตัดเลนจริงๆนะ
แปดเก้าสองนั่นเป็นเลขฝันเนาะ
เนี่ยมันก็ ก็ฝันก็ไว้ว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้ก็สิบ่แม่นพอเรานี่บ่จะดี
ครับ
แม่นแล้วล่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นตัวเดียวกันแม่
อันนี้เลขสามตัวนี่ นี่ตัวใดแน่ให้ให้
แม่นมาเขียน
เราเขียนให้
เขียนให้นี่
มีเลขสามตัวนำมาสั่นพี่น้องเอฟ
แม่นสามสามตัวนี้จะชัดเลยแบบว่าบ่ได้บ่ได้แปลยากครับพ่อ
ซี
สามตัวเบิ่งเบิ่งไง
สามตัวนี่เพิ่นเขียนชัดเลยที
แม่นเบิ่งง่ายๆเบิ่งง่ายๆเลยสามตัวลูกก็สิเขียนลายมือลูกเลยเนาะ
ครับ เพราะว่ามันชัดอยู่แล้วก็เอาตามนั้นเลย
แม่น
โอ้น้องอ้อมาว่านนี่บ่
ใจนี่เลย
แม่น
โอ้ยมาบ่พอน้องอ้อ
งั้นมื้อนี้ก็มามานั่งเบิ่งลูกสรงน้ำให้ปู่กับเอ่อห่มผ้าเปลี่ยนผ้าให้ปู่อยู่นี่แหละกับผลไม้มา
ครับ
สามแปดเจ็ด
ถวาย ได้พากันเมื่อ ลูกมักน้ำอยู่แปดเจ็ดนี่
เลขชุดนี้สวยเด่นตัดออกมาได้เด่นนี่ก็ได้
อืม
แม่น
แม่น
แปดสามเจ็ดสามนี่มันขึ้นมาจากตัวเก่าเนี่ย
เลขมันสิอยู่แถวๆนี้เลขพวก
เนาะพ่อ
งวดว่างหันดังคักสามแปดโอ้สามเจ็ดเจ็ดสาม
นี้ไกลกันเด้
ที่มาออกงวดนี้ล่ะเนาะ
เลขมันหนีบ่ไกลกันนี่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แม่นเขียนวันที่ลงเลย
อืม โอ้ลูกจะได้
เป็นลายมือหลวงพี่
ไล่ไล่
เลขปูตาทิพย์
เนาะไล่มือพอเราบ่ได้เอาไปเนาะเนาะ คือมือไว้เนี่ย
น้องอ้อบ่เอาไป
ว่าน้องว่าว่าเอาเอ่อพากันไทยเอาดอกพวกน้องว่าแต่โยมมื้อเช้าสงสัยโยมมันพอโยมแม่เพิ่นเห็น
ครับพี่น้องโยมเพิ่นมาจังหัน
แม่น ครับ
เพราะว่ามอมแล้วก็เอาไว้นี่
แม่นลูกว่าไว้ทั้งตัวนะแต่เงินมื้อเช้าก็ลงไปประตูโค้งหมุนชั้นเขาแล้ว
อืมเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยถือไปนำ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็รู้ว่าปู่มาเทียมเพิ่นก็เลยสิเอาไปเบิ่งอยู่เรือนติจังซี่นะ
โอ้ยผู้ใดน้อยอยากเห็น
เอาไปถามกันเบิ่งพิจารณาเบิ่งอยู่บ้านเลยติ
ลายมืออันลายมือปูที่มานั่นน้องอ้อตะกี้เท่าใดหือตัวใดหือศูนย์สามดิเนาะแม่นบ่หือตะกี้
งวด
ครับจะโดนนะ
งวดใดแม่งวด
หือศูนย์ห้า
งวดจะโดนๆบ่
ที่ที่อันฟ้อนที่ฟ้อนที่ปูมาน่ะแล้วแล้ว
ครับอันนี้
น้องอ้อมานั่งอยู่นี่ตะกี้
มันก็โดนเนาะลูกจำบ่ได้
สองเที่ยวดิน้องอ้อ
นี่ล่ะพูดถึงว่านั่นตัวเลขกันที่ว่าเป็นปริศนาเอ่อถ้า ตัวเลขที่ว่าพอเราเขียนให้
ตัวอยู่ ตัวอยู่ทางเทิง
สองตัวน่ะแม่นอยู่เทิงแล้ว ถ้าโยมพอโยมแม่เห็นว่าตีเป็นตัวใดตัวเพิ่นก็เขียนแบบนี้ล่ะลูกก็เขียนตาม ตามที่ว่าพอเราเขียนให้
อันนี้ก็ตามลายมือที่
แม่น
ที่ปูเพิ่นมาพันล่าง น้องอ้อเนาะเขียนออกมาเป็นแบบนี้แหล้วว่าซั่นเนาะ
แม่น ครับ แม่น ถ้าผ้าตีตีเป็นตัวใดแต่ลูกตีนะลูกตีเป็นอันเก้าแปดกับเก้าหก
เก้าแปดกับเก้าหก
แต่ว่าสามตัวนั้นบ่บ่ได้แปลยากบ่ได้ตีบ่ได้ตียาก
อัน สามตัวว่าได้แปลเพราะมันสามแปดเจ็ดนี่มันอยู่ตรงตัวแล้วเนาะ
แม่น ว่าไงเพิ่นเขียนชัดเลยนะพอ
ครับ
พอเราเขียนชัดเลยก็เลยบ่ได้แปลยาก
เลขสามตัวสามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
นั่นแต่ว่าเราว่าเราก็มั่นใจพอเราเราพิจารณาพิจารณาทั้งโดน ว่าเราจะเขียน ว่ามันถึงมันดังดังคือว่าดังพอเด็กกัน แปดเจ็ดดังมาแต่ใส่
ครับว่าโหคือกันมันก็ดังมาหลายมอง
เงี้ยนดัง
แปดเจ็ด
นะครับ
แปดสามเจ็ดสามนี่คือว่า
แปดสามนี่ดังครับอยู่แล้ว
เขาเขาที่ลอกอีกแล้ว
สามเจ็ดหมดเลยครับ
บ่ขายอีกแล้วจะมือ แปดแต่หนึ่งบ่นั่นแปดสามเจ็ดสามนี่ว่าสิบ่ขายเงิน
ก็มัน ก็บ่เนี่ยเนาะตัวเลขก็บ่มีผู้ใดหูจักคนเนาะ
เนาะ แต่จังว่าเนาะ เป็นพิจารณาเบิ่งนะพ่อ
ครับ เอาเนี่ยแหละพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขครับ เบิ่งเอาเด้อครับ
แม่น คือว่านี่ล่ะคือว่าได้สดๆแต่ว่าสดดอกได้มื้อวาน
เมื่อวานนี่ตี
แม่นก็เพิ่งมีช่องของพ่อของเอ่อของแม่เพิ่นเอ่อแม่เล่านี่ล่ะที่ว่าได้ได้ถ่ายเป็นช่องช่องแรก
ครับ
เพราะว่าบ่มีไผรู้ช่องอื่นยังบ่มีไผรู้
ครับที่อยู่เทิงๆนี่บ่แม่นหาหกเด้เนาะเป็น
ในพศ
อันนี้ บ่อันที่อันตัวเลขที่อันนี้ปู่เขียนให้ปู่ตาทิพย์เขียน
แม่น
ตอนที่เพิ่นมาผ่านล่างน้องอ้อเนาะ ที่เทิงๆนี่ ให้พี่น้องแปลเอาบางคนอาจสิแปลเป็นห้าแปดบ่แต่ว่า
หาหกก็ได้ เนาะเป็นหาหกก็ได้เรื่องคือ
ครับอันนี้เป็นหนังสือโบราณครับ
งานไปเปิดเบื้องในเปรียบเทียบไปเปิดเบื้องใน Google หรือ YouTube ก็ได้เนาะพ่อ
ครับเป็นหนังสือโบราณครับ
แล้วตัวเลขไปเปรียบเทียบเบื้องจะคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าเป็นตัวใด
ครับครับ
แต่ว่าสามตัวนั้นชัดสามตัวชัดบ่ได้แปลยากลูกก็อยากให้พากันซื้อไว้อยู่ดอก ลูกก็มักน้ำอยู่ ว่าลูกปล่อยไปเลขคำนวณกับเลขฝันก็มีในนี้นะพร้อม
อืม
ตรงทันได้บ่แม่เอา มันไปทุ่มมันฝืนดวงเจ้าของ
โอ้ อืม
มันจะลุยหน้าลุยหลังไปบ่ถือซ้ำ
จ้าแม่น
กันแม่จะซื้อหลายกว่าเก่านั่นให้ซื้อหลายมองแหมความหมายของลูกน่ะขอให้แล้วว่า
อืม
ซื้อรถเด้ออีหลาติ
โอ้
แม่น
บุ้ย ได้ได้เมื่อสุโตบ่
ยายซื้อบ่
แม่น
แม่นเราก็ซื้อทุกตัวนะ
แต่ว่าไอ้ สองตัวนี่แม่นแม่นอันปู่เขียนให้มือเช้านี่บ่หรือแต่มือพุ่น
เขียนให้มือเดียวกัน
โอ้มือเดียวกัน
แม่นเขียนให้สามตัวกับสองตัวนะ
โอ้มือเช้านี่บ่ได้เขียน เพราะว่าปู่ให้แล้วก็เลยบ่เขียนอีก
บ่ แม่นแล้วก็บันเอ่อตาเพิ่มจำได้ว่าตาเพิ่มที่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
จ้าจ้า
เอ่อที่ว่าลูกเคยเห็นตัวเลขบนหัวเพิ่น <coughs> มักกะทายก งวดนั้นนั่นเพิ่นก็ฝันเนาะที่ตั้งแต่เท้าถึงความหลังของงวดนั้นงวดนั้นก็เข้า ที่ว่าเขาอย่างของงวดนั้น
เห็นอยู่หัวเล่า
ห้าเจ็ดนี่เนาะพ่อที่ว่าเขาห้าเจ็ดงวดนั้น
ครับครับครับ
แม่น
อยู่หัวเราครับ
ที่ว่านั่นไปสวดมนต์เราเห็นตัวเลขอยู่หัว
จ้า
เรางวดนั้นเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นปาดเนื้อปาดเอ่อเนื้องัวแจกคน เด็กกับเขาที่ว่าลูกเห็นในนั้นว่าไปถามมาถามลูกเลขคนนั้น เขา
อืม
แล้วงวดนี้เมื่อคืนทั้งๆที่ว่าเราก็บ่รู้ว่าปู่เทียมน้องอ้อ
ครับ
พากันเว้ากันมื้อเช้านี่ว่าความเราเว้าความฝันให้ฟัง
จ้า
แต่ว่าเพิ่นฝันว่าจักฝรั่งจักคนไทยจักจีนจักหยังลังจังลังจังรถจัง คนลังเขาวัดว่า ลังเขามาไว้ว่าจะมาทำบุญ
โอ้ จ้ะ
ลังเขามาจนเต็มวัดจนรถบ่มีหม้องจอดว่าซั่น ก็ฝันเมื่อคืน
ฟันเมื่อคืนนี่
แม่นทั้งๆที่เราก็บ่รู้ตัวเลข
เราบ่ท่านรู้ตัวเลข
แม่นยังบ่รู้แล้วเราก็ยังบ่รู้ว่าพอมาเทียมน้องอ้อ
อืม
อ่อนเอาไปลองไปเสี่ยงไปลงทุนไปแล้วที่ครับ
แม่น ให้หมู่บ้านเราไปซื้อเอ่อหมู่บ้านเอ่อยังยังแรงเรามาฝัน เราเลยฝันเราเลยบอกให้ฟังอยู่เช้านี้
ก็ฝันวางได้ครับ
ฝันว่านั่นซื้อรถเด้ออีหลานพ่อให้ลูกชายมานั่นมันถูกแล้วว่าซั่นซื้อนำลูกชายนั่นน่ะพ่อให้แล้ว
เอามาดู
ฝันว่าถูกแล้วเหรอที่
งั้นซื้อรถอีหลา
ถูกแล้วล่ะ
มันถูกแล้วว่าซั่น
เอาแจกมันกัน
ชุดนี้ดิเนาะ
แม่นแล้วบาดนี้ พอเพิ่มมันเพิ่นก็เลยมาฝันว่าเพิ่นก็เลยมาถามลูกเท่านี้ว่านั่นเอ่อผ่านเป็นไปเลขตัวใดได้เลขตัวใดงวดนี้พอคิดว่าจะเข้า บ่ดีทั้งบนทั้งล่างนี้พอว่าพอฝันดีว่าท่านเพิ่นว่าที่แรกเนาะ บอกเท่านี้
โอ้เพิ่นเลยเข้ามาในวัด
แม่น
มาถาม
เอ้ยบ่ลูกกันเว้ากันอยู่หม้องพุ่นละหม้องประตูโขง
โอ้โอ้พุ่นมอง จ้า
มื้อเช้านี่ ประมาณเพิ่นขึ้นมาขึ้นมาเอาผลไม้เอาดอกไม้มาถวายปู่ก็มาพ่อน้องอ้อพอดี
จ้า
ปู่ก็เทียมน้องอ้ออยู่เขาน้องอ้อพร้อมกับว่าพ่อเพิ่มแต่ว่าลูก ลูกยังมายังบ่ฮอด
โอ้
แต่ปู่ไปออกก่อน
ผู้บอกก่อน
งั้นน้องอ้อไอ้กับโยมแม่เพิ่นน้อยฟัง
อืม พอเพิ่มมามาพ่อบ่
แม่น พ่อก็ได้คุยกับปู่กับหยังอยู่
ครับแต่ว่าเมื่อเช้านี่บ่มีตัวเลขมันบ่เช้า
โอ้
บ่เพิ่นนั่นแค่ว่าอั่น บอกโยมพ่อเพิ่มนั่นว่าอั่นเพิ่นดีใจ ที่ว่าพากันลงเสาประตูโขงแล้วมื้อ
โอ
โ
้
นี้
อ้ครับครับครับ
พ่อเราดีใจทั้งพ่อทั้งแม่นั่นล่ะเพิ่นดีใจ
อืม
อ่าจะได้เจริญรุ่งเรืองเรื่องเรื่อง ไป
อืม
ครับครับ
เจริญหน่อยแต่ว่ามันถึงเวลาของลูกชายพอแล้วว่าท่าน
โอ้
ครับ
บอกพ่อเพิ่มเอ่อเอ่อพ่อ พ่อตาที่บอกพ่อเพิ่มมื้อเช้านี้
จ้า
มันถึงเวลาของลูกจะสร้างแล้วว่าท่าน
หมดก่อนนี่น้องอ้อคนนี้ก็ได้สามตัวตรงๆเล่นบ่ครับ
สามตัวได้พอแม่น เราก็เขียนให้แค่สามตัวงวดเมื่อกี้
ครับแต่ว่างวดนี้มีเลขปริศนาทั้งเทิงนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าสามตัวตรงมัน
เพิ่นให้สามสามตัวกับสองตัวนะแม่
ให้
แล้ว
อืม
บนล่างเนาะคันความหมายเนาะให้บนให้ล่าง
แม่น แม่นบนล่าง พิจารณาเบิ่งตาที่ว่าลูกเบิ่งอยู่นี่ก็เก้าที่ลูกแปลออกก็เก้าแปดเก้าหก
อ๋อ มอม
แม่น
มอมแปลออกมาเป็นเก้าแปดเก้าหกเนาะ
แม่นพอ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ เอาตามมอมก็ได้หรือว่าเห็นแตกต่างไปก็แปลเอาได้นะครับอยู่ทั้งบนนะครับเป็นตัวใดก็ให้พี่น้องวิเคราะห์เอาเนาะ
แม่น แต่เบิ่งนึงก็เป็นห้าหกก็ได้ห้าแปดก็ได้จริงๆนะ
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าหางมันมีหางเนาะ
แต่มันถึงบ่มีหางนี่แหละครับ
นี่แหละ
เท่ากับแปลเอา
หาบ่มีหาง
แต่ว่าข้างใต้นี่สามแปดเจ็ดนี่บ่ได้แปลยากครับ
แม่นตัวตัวเลขชัด
พี่น้องไปตัดเอาเนาะ
ตัวเลขชัดเลย
อันที่ตัดเป็นเลขสองตัวกับบ่ได้หลายก็มีสามแปดสามเจ็ด
แม่น
แปดสามแปดเจ็ดครับง่ายๆ ถ่ายคลิปนี่พระอาจารย์หรือหมอมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะครับญาติถึงโยมบ่ครับ
ฝากนี่ก็ลูกก็จะให้ไปพากันไปพิจารณาเบิ่งอยู่พ่อพูดถึงว่าตัวเลขเอ่อ ก็เป็นแค่หน้าทางแต่ลูกก็ เอ่อเป็นความชอบส่วนตัวเนาะลูกคิดว่ามันจะแม่นอยู่ประมาณนี้มันอาจจะมา แต่ก็ลองพิจารณาเบิ่งลูกก็อยากให้พากันถูกอยู่ดอก อยากให้พากันได้เงินได้ได้เมื่อมีกินมีใส่มีเหลือกินเหลือใส่ไปมาท่านมาทำบุญจังซี่
ได้กินได้ทาน
เนาะ จังเศรษฐกิจจังซี่ลูกก็เข้าใจอยู่ดอก
ครับ
เอากันเหลือกินเหลือนั่นถ้าได้โชคได้ลาภเราอยากกินอยากท่านไว้
เอาก็ขอบคุณพระอาจารย์หลาย
ผ่านทางพ่อทางแม่มากก็ได้ มากินมาทานน้ำลูกหรือมาร่วมสร้างสร้างลูกจนก็กำลังสร้างของมือเองเลย
ๆครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ผู้ใดโชคมันก็อยากร่วมกินร่วมท่านครับ หลวงพี่เราก็
สร้างบุญสร้างบารมีให้เจ้าของไว้
ครับทางช่องก็ยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้ครับ
โยมพ่อโยมแม่ แม่นผู้ละเล็กละหน่อยไว้ว่าหลายคนมันก็หลายบาทพอ ลูกก็อาศัยโยมพ่อโยมแม่นี่แหละที่ว่าได้มาเฮ็ดนี่ก็ได้ แต่อาศัยลูกลูกหาบ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้ไปรับจ้างนำแม่
ครับ อาศัยพี่น้อง เอฟ ซี อาศัยพี่น้องญาติโยมนี่แหละเนาะ
แม่นคนละ ห้าบาทสิบบาทบาทสองบาทนี่หลายคนมันก็หลายบาทพอ
ครับ
หลายบาทมันก็ได้ได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามปัจจัยที่ว่ามีอยู่
เอาก็
ตัวเลขนี่ครับ
ถ่ายคลิปนี้ก็
ลูกลูกมั่นใจนะประมาณว่าลูกมั่นใจงวดนี้
ตัวเน้นตัวนักนี่
ลูกเน้นแปดเจ็ดพอ
แปดเจ็ดเนาะตัวเน้นตัวนัก
แปดเจ็ดกับเก้า แต่ว่าถ้าเน้นนั่นนี่ก็คือแปดเจ็ดกับเก้าแปดเก้าหกนี่เน้นเลยพอ
เก้าแปดเก้าหก
เก้าแปดเก้าหกแปดเจ็ด
แต่ว่าแปดเจ็ดนี่มีตัวไหนอัดรวดนี่
แปดเจ็ดนี่มีเท่าไรอัดโหลดดีครับ
งาน
อ่าตัวเน้นตัวนักก็คือแปดเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เน้นที่สุดครับแปดเจ็ด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อขอบคุณคร
ขัอเจริญเจริญ
บนมัสการ
ค่ะกราบ
สมปรารถนา
ครับ
นมัสการค่ะ
เด้อยมพ่อยมแม่ เอฟ ซี เอฟนี่ก็ได้ เนาะโชคๆมันหมานกันทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวไปน้ำนี่
ครับสาธุสาธุ
สาธ
เอาไปรถแม่ไปุพิจารณาเบิ่งไปเปิดเบิ่งใน Google นำ
ค่ะ
ให้พ่อเราเปิดเบิ่งให้ก็ได้ ตัวตัวเลขสมัยเก่า
อักษร
อักษรขอม
อักษร นี่เด้อกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเฮ็ดเอาพี่น้อง เพราะว่าเงินบ่หลาย ก็ไอ หลวงพี่เพิ่นก็กับ อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดซอยกัน นี่ล่ะกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
ที่รอดว่าถ้าปูนี่แม่น มันเด็กต่างเฮ็ด
ปู่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเห็น ลงมือเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ดีใจเนาะปู่ก็ได้ มื้อเช้านี่ลงเสา ลงเสาประตูโค้งติ
แม่น
จ้าพ่อปู่เพิ่นดีใจละ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ได้เฮ็ดหลายอย่างหลายเนี่ยล่ะล่ะแต่มันไม่รู้
จ้า
ภาษาเฮ็ดไป
นี่แหละคือ
เฮ็ดจังซี่ผมมีเงินเข้ามา
คอยเฮ็ดคอยทำไปก็สิแล้วไปเป็นชิ้นเป็นอันไปดอกตีเนาะ
หมดประตูโค้งนี่ก็ งดไว้ขึ้นหรอก โดนบุรพีเฮ็ดเมี่ยงมา
จ้า
ยิงพังแล้ว